ใครที่มีครอบครัวแล้วมั่งคะยกมือเลยค่ะ โอเค ผู้หญิงนะคะ มาลีก็เป็นผู้หญิงนะ มีลูก3 คนอ่ะเดี๋ยวอธิบายก่อน <laughs> ผู้หญิงต้องมีเสน่ห์นะคะ เราอยากให้เขารู้สึกว่าเราเป็นของตายนะไม่ได้นะไม่ได้เลย <laughs> หัวเราะ อันนี้ใครฟัง ข้างล่างมีใครไหมที่แต่งงานแล้วยังไม่ขึ้นมาขึ้นมาให้เขาขึ้นมานะจริงๆเนี่ยมารีบอกเลยนะ ทุกวันนี้มันมีปัญหาสังคมเกิดขึ้นมากมายนะคะ ถ้ามารีเป็นนักสังคมสงเคราะห์เนี่ยมันจะเปิดคอร์สสำหรับคนที่ อยากจะแต่งงาน พอเขาเข้าคอร์สเสร็จเขาคงเลิกอ่ะ <laughs> โอ้ทำไมมันหน้าที่เยอะขนาดเนี้ย เพราะอะไรคะกรรมมันหล่อเลี้ยงนึกออกไหม ที่ทำให้คนรู้สึกว่า ต้องมีแฟน ไม่มีแฟนรู้สึกเอาเนาะอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวฉันต้องแต่งงานแต่งงานแล้วเดี๋ยวนี้มันมีพิธีกรรมแบบต้องขอแต่งงานอีกนึกออกไหมแล้วมันก็ต้องโพสอะไรเยอะแยะไปหมดเลยอะเราบอกโหทำไมมันยุ่งยากมากกว่าเดิมเยอะเลยเนาะแต่เมื่อก่อนมันก็ยุ่งยากแบบนึงเนาะแต่เดี๋ยวนี้มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งของโลกที่มันเปลี่ยนไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย คู่สมรสส่วนใหญ่ กำลังจะคิดว่าเหมือนเราอ่านซินเดอเรลล่านึกออกไหม เสร็จแล้วเจอเจ้าชายจบแต่งงาน ทุกแรกอยู่กำลังเข้ามา <laughs> เนี่ยกรรมแรกกำลังเกิดแล้วเนี่ย มันหมดอิสรภาพตั้งแต่วันนั้นเลยนะคะ อิสรภาพที่เรามีทั้งชีวิตเนี่ย หมดตั้งแต่วันที่เราแต่งงานนั่นแหละ เพราะนั้นเนี่ยถ้ามันทำได้มันจะเปิดคอร์สอันนี้เลยนะ พอเสร็จเขาคงเลิกกัน <laughs> เขาคงเลิกเป็นแฟนกันเหมือนเดิม เอาเรื่องจริงนะคือโลกสวยอ่ะนึกออกไหม ทุกคนแค่คิดว่าแต่งงานแล้วจบแล้วไง แต่ไม่รู้ว่าหน้าที่ต่อสามีต้องทำอะไร ผู้ชายก็ไม่รู้ว่าหน้าที่ต่อภรรยาต้องทำอะไร แล้ววันหนึ่งอ่ะ ไอ้คู่นี้มันยังไม่รู้เลยมันต้องทำอะไรกันเนี่ยนะ มันดันมีลูกออกมาอีก มันก็ไม่รู้ว่าต้องดูแลลูกยังไง ลูกกรี๊ดที่ตัวเองกรี๊ดก่อนนึกออกไหม <laughs> เพราะไม่รู้ทำไมมันร้องอย่างเงี้ย สมัยมันเลี้ยงลูกนะมันมีเรียกโรคอะไรนะ โรคที่มันร้อง3 เดือนอะ โคลิก เนี่ยมันเจอ แล้วเป๊ะเลยนะพอเขาร้องปุ๊บเรามองนาฬิกาทุ่มหนึ่งแล้วมันจะหยุดร้องตอน3 ทุ่ม นี่เรื่องจริงเลยนะ คือแทบจะไม่ต้องรู้เลยว่าตอนนี้กี่โมงพอมันเริ่มจะตัดแล้วทุ่มหนึ่งเมื่อไหร่มันเลิกออก3 ทุ่ม เป๊ะเลย3 เดือน เนี่ยชีวิตจริงอะเนาะซึ่งแบบ คนที่กำลังจะแต่งงานเขาไม่เคยเห็นภาพนี้ เขาไม่เคยรู้หรอกว่าโหมันจะต้องมีเรื่องราวอะไรหลังจากตรงนี้ไปอ่ะ อันนี้อันน่ากลัวมาก เพราะนั้นผู้หญิงนะคะกลับมาตรงนี้นิดนึงเนาะ อย่าให้เขานึกว่าเราเป็นของตายแล้วก็ทำให้ตัวเองมีเสน่ห์มีเสน่ห์อันแรกเลยนะคะ สำหรับ ภรรยาที่ดีนะ ตาดูหูฟังปากนิ่ง <laughs> หัวเราะ ปากต้องนิ่งนะถ้าปากเราพูดไปเรื่อยทุกวันเนี่ยเขาไม่ฟังเราหรอกเขาก็นึกว่าเปิดวิทยุเครื่องหนึ่งอยู่นึกออกไหม ไม่ได้นะคะ เรื่องจริงนะเพราะนั้นเนี่ยมันโอ้ชีวิตมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะคะแต่ทุกอย่างไม่เกินกรรมเนาะ แต่เราสามารถทำกรรมใหม่ที่ดีนะ นะคะ แล้วผู้หญิงอย่าหยุดสวย อย่าหยุดสวยในที่นี้คือเราสวยตามวัยนะ คือผู้ชายไม่มีใครหรือรวมทั้งเราด้วยเนาะไม่มีใครไม่ชอบของสวยของงามนะ ถูกไหมเขาก็อยากดูของสวยของงามแต่ส่วนใหญ่เวลาผู้หญิงเราอยู่บ้านเราทำอะไร ม้วน กิ๊บอันนี้ไม่โอเคนะอันนี้ไม่ควรทำ อันนี้ไม่ควรทำอันนี้เป็นเทคนิคนะ ยังไงก็ต้องให้มันดูว่าเฮ้ยเขาไปดูนอกบ้านสวยในบ้านเราก็สวยนะนึกออกไหมมันเป็นเสน่ห์อะนึกออกเปล่าอะ แต่ถ้าเข้ามาก็เจอวิทยุเครื่องหนึ่งผุพังแล้วก็ <laughs> พูดทางวันอันนี้ไม่ไหวเลย อันนี้ไม่ใช่ตลกคาเฟ่นะอันนี้พูดเรื่องจริงๆ นั่นแหละนะคะเพราะนั้นอันนี้มีฝากไว้นะคะเพราะว่าการดำรงชีวิตเนี่ยมันมีผลกับการปฏิบัติ และอย่าคิดว่าอ๋อ ครอบครัวที่รวยๆแล้วก็ภาวนาได้อะคุณไปเห็นนะไม่มีใครรวยแล้วภาวนานะ ใครที่รวยมากๆแล้วไม่เข้าใจธรรมะไม่มีหรอก น้อยมากเลยเพราะสุดท้ายเนี่ยพระเจ้าเขียนไว้ในพระไตรปิฎกเนาะ ทรัพย์สมบัตินี่คืออสรพิษนะ ที่วันหนึ่งคุณขว้างมันออกไปไม่ได้เลย มันมารัดคุณอยู่อย่างเงี้ย นะคะอันนี้ก็ฝากไว้นิดนึงเนาะสำหรับผู้หญิงนะคะอันนี้เห็นใจผู้ชายมากนะ เพราะจริงๆเวลาเจอผู้หญิงบางคนมันน่าเบื่อสุดๆเลยนะพอเข้าบ้านนี่คุณไม่อยากจะเข้าบ้านน่ะแล้วคุณนึกไหมอ่ะถ้าผู้ชายไม่อยากเข้าบ้านแล้ววันหนึ่งทำไงอ่ะ ใช่ไหมอ่ะสุดท้ายเราก็เป็นของตายเลยตายคนเดียวอยู่ในบ้านนั่นแหละทุกตายไง พอทุกตายทำไงอ่ะ โชคดีนะคะด้วยบุญที่คุณทำมาคุณก็สนใจธรรมะพระเจ้าขึ้นมาก็มาเจอหลวงพ่อประโมทพอดี นึกออกไหม เสร็จแล้วเป็นไงพอเราภาวนาไปอะไรไปเรื่อยๆ แฟนเราบอกเฮ้ยทำไมเมียเราเปลี่ยน เมียเราเปลี่ยนไป มีอะไรเปลี่ยนไปไหมเนี่ย ใช่ไหมตกใจอีกนะพอเปลี่ยนก็ตกใจอีกนะ เพราะนั้นน่ะนี่ถึงบอกว่าความทุกข์ ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีทุกอย่างในโลกใบนี้นะคะมันมีเหรียญสองหน้าเสมอ นะคะมันมีทั้งดีและมันมีทั้งไม่ดีในมุมหนึ่งของมันนะคะคุณได้อย่างหนึ่งคุณก็ขาดอย่างหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติของมันนะคะแต่สำคัญเราใช้มุมที่มันดีมาทำอะไรใช้มุมที่มันไม่ดีมาใช้ในโอกาสตอนไหนเนาะอย่างเงี้ยคุณทุกข์อย่างเงี้ยนะ คุณทุกข์เสร็จแทนที่คุณจะทำอะไรแบบชาวโลกเขาทำไปทั่วๆแล้วก็ มันต้องมีทางพ้นทุกข์เนาะ ศาสนาพุทธอยู่พูดอยู่เรื่อยๆแต่เราไม่เข้าใจหรอกแต่วันหนึ่งอ่ะมันก็เป็นสิ่งที่เหนี่ยวนำเราเข้ามาเข้าสู่วงการนี้รู้สึกไหม นี่ทุกคนเข้าสู่วงการด้วยอะไรลองไปถามตัวเองดูเราเดินเส้นนี้มันมีแรงบันดาลใจอะไรอ่ะ อันนี้พอจะไปทอล์กโชว์ได้ไหมพูดแบบเนี้ย <laughs> หัวเราะ พอรู้สึกวันนี้ให้รีแลกซ์นิดนึงเนาะเดี๋ยวเราจะกลับบ้านเพราะจิตทุกคนกระเจิงหมดแล้วอะมันธรรมะอะไรก็ออกมาแบบนี้แหละนะแต่อันดับแรกเนี่ยกลับไปอะมีฝากผู้หญิงทั้งหลายนะสาวๆสาวน้อยสาวมากทั้งหลายแหล่นะคะใครที่ไม่มีครอบครัวไม่เป็นไร แต่เราต้องกลับมาดูเราเนาะ กลับไปเนี่ย เราอยู่กับคนใกล้ชิดเรา นะแม้กระทั่งคนที่มีครอบครัวสามีภรรยาก็ตามหลวงพ่อจะสอนทางโลกเยอะมากนะคะ ถนอมคนที่อยู่ใกล้ตัว ท่านใช้คำว่าถนอมนะ คุณคิดว่า เราเคยได้ยินคำนี้ในยุคปัจจุบันไหมคำว่าถนอมอ่ะ ไม่ใช่รักษาคนใกล้ตัวนะ ไม่ใช่ดูแลคนใกล้ตัวด้วยใช้ว่าคำว่าถนอม เพราะว่าถ้าเราถนอมคนใกล้ตัวเนาะคนใกล้ตัวเขามีความสุข เราภาวนาง่ายเลยค่ะ แต่ถ้าคนใกล้ตัวเขาไม่โอเค นึกออกไหม คราวนี้ไม่โอเคมันต้อง balance กันเนาะ จะบอกให้ผู้ชายทนเนี่ยมันบอกเลยอ่ะ มันไม่ใช่เพราะเราจะอยู่ด้วยกันจนตายอะนะสมมุตินะ ผู้หญิงก็ต้องปรับตัวด้วย นะคะหลวงพ่อก็จะเทศบ่อยๆแหละผู้หญิงไทยเนี่ย เป็นผู้หญิงชาติหนึ่งที่ทำงานหนักที่สุดในโลก อันนี้คือข้อเท็จจริงแต่เราคุ้นเคยนึกออกไหม มันก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองทำงานหนักแต่รู้สึกว่านี่คือหน้าที่นะอันนี้คืองานหมดหน้าที่หมดงานฉันเวลาฉันละฉันก็ภาวนาของฉันไปแล้วก็แบ่งให้เรียบร้อยนะคะในเวลาแต่ละวันที่เรามีแต่เราต้องคอยดูนะคะยิ่งถ้าเราเป็นนักภาวนาแล้วเนี่ยการย้อนเข้ามาดูกายย้อนเข้ามาดูใจเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีมากนะคะ และพอเราดีปุ๊บหนึ่งเนี่ยมันสะท้อนเข้าไปคนที่อยู่รอบตัว วันที่มลีเห็นโทสะของตัวเองเยอะๆเนี่ยนะ วันหนึ่งเนี่ยมันสะท้อนขึ้นมาเลยบอกโอ้โหสงสารคนที่อยู่ใกล้ตัวเรามากเลยอ่ะ เขาต้องรับแรงกระแทกจากโทสะของเราอยู่เรื่อยๆเนี่ย เราเห็นความไม่ดีของตัวเราเราก็ต้องค่อยๆดูค่อยๆค่อยๆนะคะแล้วเราค่อยๆปรับรู้ทันไปเรื่อยๆรู้ทันไปเรื่อยๆเมื่อก่อนคงเอาออกไปแล้วนึกออกไหมเดี๋ยวนี้มันไม่ออกมันอยู่ข้างใน เราก็ค่อยดูอันนี้อันนี้อันนี้ จนสุดท้ายมันอุเบกขาเป็น เนาะ ก็ต้องปล่อยตามสิ่งที่มันควรจะเป็นเราก็ไม่ต้านโลกเนาะค่ะเพราะนั้นอันเนี้ยฝากไว้นะคะผู้หญิงเวลาจะพูดอะไรจะบ่นอะไร รู้สึกตัวก่อน <laughs> รู้สึกตัวขึ้นมาก่อน <laughs> นะแล้วเราค่อยพูดเพราะว่าพอถ้าเรารู้สึกตัวเราพูดเราจะพูดแค่3คำแล้วมันจบอะนึกออกไหม แต่ถ้าเราไม่รู้สึกตัวนึกออกไหม พูดไปเยอะเลยเขาฟังไหมไม่ฟังสักคำหนึ่งที่คุณพูดเลยอะนึกออกไหม ใครมีลูกอีกอย่างหนึ่งลูกเหมือนกันนะคะตาดูหูฟังปากนิ่ง เด็กไม่ชอบคนบ่น ไม่เอาละเข้าห้องดีกว่า เมื่อก่อนเนี่ยมันไม่ใช่เนาะเมื่อก่อนนี้ใครจะทำอะไรมันก็มากลางบ้านอะทีวีก็อยู่เครื่องเดียวเดี๋ยวนี้เขามีมือถือทุกอย่างโลกของเขามีแค่มือถืออะ เขาคุยกับเราไม่เป็นแล้วนะเขาคุยกับคนไม่เป็นละ